ถ้าสามีไม่นับก็กี่เดือนเราถึงจะไปฟ้องหย่ากับอิหมัมได้ อ่านะ
วิดีโอต่อไปนี้จะทำขึ้นโดยอุปกรณ์จากแรงศรัทธาของบรรดาเหล่าพี่น้องผู้บริจาคเป็นงานศาสนาเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย ท่านสามารถร่วมเป็นส่วนหนึ่งเพื่อการเผยแพร่งานศาสนาออนไลน์ได้ที่ธนาคารกสิกรไทย นายฮาสัน หมานละโต๊ะ เลขบัญชี ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง เจ็ด เจ็ด เก้า แปด สาม ศูนย์
ถ้าสามีไม่นับก็นาฟากอกี่เดือนได้เราจะไปฟ้องหย่ากับอิหมัมพี่น้อง เอ้ไอ้นี่นี่นะสักกี่เดือนได้ล่ะพี่น้องนะมันขึ้นอยู่กับว่า ตอนที่เรานิกะกับสามีนี้ อ่าในหนังสือใบตาลินิกะใบหนังสือตกลงสัญญาเวลานิกะนี่พี่น้องก็จะให้เจ้าบ่าวอ่านเลย นะข้าพเจ้านายนั้นนายนั้นเนาะเป็นสามีของนางนั้นนางสาวนั้นนางสาวนั้นถูกต้องตามศาสนาบัญญัติแล้ว อ่าข้าพเจ้าจะอ่า ให้ทำการส่งเสียเลี้ยงดูนางเนี่ยมันจะมีใบตาลินิกะอยู่พี่น้อง เรียนเดี๋ยวอันจะเขียนว่าถ้าข้าพเจ้าไม่ส่งเสียเลี้ยงดูนางนี่จุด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 อ่า ก็จะให้อิหมัมบันทึกไว้ให้ บางคนสามเดือนบางคนสี่เดือนพี่น้องนะเราต้องโยนลบไปเลยทนครัวตรงนั้นเลยว่า อ่ากี่เดือนได้อ่านี่ ที่สามารถที่จะฟ้องหย่าได้ แต่ถ้าหากว่าในการนิกาไม่มีใบตาลิดังกล่าวนี่พี่น้องนะเราไปฟ้องหย่าไม่ได้ นะส่วนสามีที่ไม่ส่งเสียนะปะกอให้กับภรรยานั้นคือเป็นบาปของสามีต่างหากไป นะอันคือกรณีต่างหากแต่ถ้าสาภรรยาต้องการที่จะ ปาซกนิกาพี่น้องนะบิซาบบิลอิซาดนี่ด้วยสามีจนนี่ก็เป็นช่องทางหนึ่งสามารถที่จะดำเนินการได้ แต่วันนั้นเอ๊ะเล่ๆนี่สามีจนนี่มันมันไม่ไม่ค่อยมีพี่น้อง นะสามีจนนี่ไม่มีความสามารถจะให้นับก็กับภรรยาได้หนึ่งก็คืออาหารการกินคือข้าวสาร ข้าวสารมาตรมาตรฐานที่ต่ำสุดพี่น้องก็คือวันละหนึ่งลิตร นั่นคือคนจน นั่นถ้าสามีนี่ห้าเบียร์ซื้อข้าวสารวันละลิตรไม่ได้นี่พี่น้อง <laughs> นะวันละลิตรไม่ได้นี่ อ่ากันตังหนึ่งสี่ลิตรนะกันตังหนึ่งสามโล นะ แล้วถึงมาแบ่งซี่กองลาพี่น้องไม่ถึงโล อ่าที่ว่าโลหนึ่งสามสิบบาทเพราะฉะนั้นสามีห้าเบียร์วันสามสิบบาทซื้อข้าวสารได้ไหมพี่น้อง อ่าโอ้มันจนนะมันห้ามไม่ได้งานทำกรรมไม้ อ่าทรัพย์สินสมบัติมันกำไม้หานี่พี่น้องยิ่งฟ้องหย่าได้พวกจน นะ หรือว่าเสื้อผ้า หรือว่าที่อยู่อาศัย นะตรงนี้ก็ สามารถที่จะดำเนินการกับทางสำนักงานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดได้ในการที่ไปฟ้องหย่า ถามว่าสาเหตุ บิลยะซาร์เนื่องจากสามีจน ไม่มีความสามารถที่จะดูแลขั้นพื้นฐานแก่ภรรยาในทางด้าน อาหาร เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ที่อยู่อาศัยนะนี่ก็สามารถที่จะดำเนินการได้เนาะวัลลอฮุอาลัม นะสุดท้ายนี้พี่น้องนะก็ <coughs> ขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่าน ที่ให้การสนับสนุน ถ้าหากว่าเราทั้งหลายให้การสนับสนุนเราทั้งหลายช่วยเหลือกัน นะแน่นอนนะในงานศาสนาก็เราจะดำเนินต่อไปข้างหน้าอย่างมั่นคงและถาวร นะเพราะฉะนั้นเรือพี่น้องนะต้องวิ่งกับในน้ำต้องวิ่งในทะเลนะเพราะฉะนั้นเรือวิ่งบนนู้นก็เป็นไปไม่ได้ นะน้ำพึ่งเรือเสือพึ่งปลา นะเพราะฉะนั้นตั้งผมและก็ทีมงานทุกคน อยากจะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกๆท่านที่ให้การสนับสนุนโดยดีตลอดมา และโดยเฉพาะอย่างยิ่งนะพี่น้องที่ให้การโอนเข้ามาหรือว่าช่วยเหลือในเพจของเราเป็นประจำในทุกๆทุกวัน ที่เข้าทางบัญชี อัลฮัมดุลิลละห์พี่น้องขอขอบคุณพี่น้องทุกท่าน แล้วแต่กำลังความสามารถของพี่น้อง เราไม่ได้มีการกำหนดค่าเกณฑ์ตรงนั้นพี่น้อง อยู่แต่ความอยู่ที่ความอิคลาสนะอยู่ที่ความ บริสุทธิ์ใจนะของพ่อแม่พี่น้องทุกท่าน ขอให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาตอบแทนผลบุญคุณงามความดีของพี่น้องทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่ง จะได้รับ ฝากผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในวันอาคิเราะห์ นะวะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
สนับสนุนโดย ผงชาลาซิสใครชงก็อร่อย หมอยาคลินิกฝังเข็มครอบแก้วยาจีน รับรักษาแบบแพทย์แผนจีน นายิบหนังไก่ระเบิด อร่อยเลิศระเบิดทุกคำซัมซัมแฟมิลี่ช็อปจำหน่ายสินค้าราคาโรงงาน โรงตีมีดบางแก้วแปดหนึ่ง รับทำมีดการเกษตรทุกชนิด ตั้งอยู่หน้าโรงเรียนบางแก้วพิทยาคม อำเภอบางแก้ว จังหวัดพัทลุง สนใจสินค้าและบริการโทร ศูนย์ แปด หก สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า ศูนย์ หก บริหารงานโดยช่างมะโสมยีถมัน คุณภาพเหนือราคาต้องมีตราแปดหนึ่งเท่านั้น